สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่องมิกกี้ทีเฮดอ๋อมืดเลยอ่ะปรับเท้าก่อน วันนี้อ่ะจากคลิปที่แล้วที่บอกที่เล่น Roblox แล้วก็เล่นกับน้องแล้วก็จะบอกว่าจะ มาสอนเทคนิคการอยากจับ ปลาแบบเก่งๆแบบจากปลาปิรันย่าอย่างเงี้ยตัวเนี้ย เนี่ยราคาเนี่ยเห็นปะเยอะไหม เยอะปะเยอะไหมทุกคนอ่ะ เห็นปะ โอเคแล้วก็ ปักเป้าอ๋อ800จำได้แล้ว นี่ตัวนี้เนี่ยที่บอกเนี่ยปลาเรืองแสงไหน อยู่ช่องนี้ไม่ได้อยู่ เดี๋ยว อ๋อตัวนี้ถึงถ้าเห็นในภาพมันจะไม่เรืองแสงแต่ถ้าจับได้มันจะเป็นเรืองแสง นี่ทุกคนเห็นปะ เยอะมาก ก็คือแบบเกือบเท่าๆอ่ะ เดี๋ยวสอนเทคนิคอย่างแรกเลย นี่ก็คือบอกนี่เวล27อะไรเงี้ย ไม่ต้องสงสัยอันนี้ EP 2 EP 2ไม่เป็นไร เพราะว่าเล่นเกาะลงหน้า ไปเดี๋ยวไปตกปลากัน อย่างแรกเลยเหมือนเดิมให้ตกปลาตัวเล็กก่อน ตอนนี้ใช้เบ็ดใหม่อะไรหมดแล้วนะหมวกก็หมวกใหม่ จับสักตัวหนึ่งก่อนมัน เอ้ย อันนี้หุ้ย เนี่ยพอใส่หมวกเนี้ยก็คือแบบเจอปลาอะไรดีๆหลายอย่างเลย ก็คือเมื่อคืนนั่งจับแบบโอ้โห คือ ถ้า 9,000 เนี้ยจะเอาแล้วก็หลักหมื่น มาให้จับตัว ประมาณกลางต่อ ดูมาทุกคน ระวังปลาตัวนั้นไว้นะมันจะแย่งปลาเราถ้าเป็นตัวเล็กอะ จะแย่งปลาเรา อย่างแรกเลย ให้ทุกคน เอาปลาให้ จะจุดพลุก็ได้ยิ่งจุดพลุมันก็ยิ่งไกลนะ ก็คือให้ทุกคนปลาไปไกลๆ ไม่ไกลเลย นิดนึง ไม่เป็นไรเพราะตังค์เยอะมากตอนนี้ จำได้เมื่อคลิปก่อนไม่เงินน้อยมากเลยนะ ไป ไป นั่นคือก็คือ ถ้าอยากแบบ อีกแบบหนึ่งนะ ก็คือถ้าใช้ไอ้พ่นมาก็ไม่ต้องจับปลาสักตัวทุกคนระวังปลาตัวนี้นะใครมามันจับไม่ได้ เนี่ยปิรันย่าปิรันย่าโอ้ไม่เห็น นะมองยากมากเลย นี่ทุกคน นี่มาแล้วปิรันย่ามาแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันได้จริง นี่ตัวนี้ก็ 9,000 นะ ทุกคนเห็นไหมนี่คือวิธีแรกก็คือวิธีการจับปลาปิรันย่าหรือว่าปลาที่มันอยู่ใต้น้ำลึกๆแต่ใครที่มีไฟฉายก็ดีมากแต่ตอนนี้ ผมไม่มีไฟฉาย ยังไม่ปลดล็อกเลยเนี่ยปลดล็อกแค่3อย่าง อ่ะ เห็นปะ นี่ง่ายๆง่ายๆคือแบบลงทุนนิดนึงอ่ะแต่ ก็แค่นี้อ่ะอย่างต่อมาวิธีที่2ก็คือคนที่งบไม่มี ก็คืออาจับปลาตัวเล็กมา1ตัว คุณงบไม่มีนะอันนี้ก็ วิธี2อ่ะมาจับตัวนี้ ให้ทุกคน โยนปลา แป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายให้ อันนี้คลิปพิเศษนะ อ่ะทุกคนโยนปลาใช่ไหมแล้วก็ปล่อยมือไว้ อ่ะปล่อยไว้ใช่ไหมรอจนไปถึงใต้น้ำ อ่ะแล้วก็จับเนี่ยให้ปลาจับปลามาตัวหนึ่ง ก็คือให้มันอยู่ตรงเบ็ดอะเรา อุ๊ย มาแย่งด้วย อ่ะแล้วเราก็ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ว่ายไปมาเนี่ย ตัวนี้อยู่ข้างหน้าเลย1 2ไป ฟอบ ฟอบอุ้ยเดี๋ยวกระดูกเลย โห ปลาพวกนี้มันก็อย่างนี้เลยนะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราก็ยังใหม่ได้เพราะว่าเนี่ยกระดูกใช้ได้อยู่ อ่ะฮะ มาอุ้ยหมวก ได้ ไปข้างหลังหน่อยดิ อ่ะ จับมาหนึ่ง เนี่ยถ้าทุกคนพลาดท่าอย่างเงี้ยมันคือคนที่ใช้งบอะก็จะง่ายกว่าแต่คนที่ไม่ใช้งบก็ยากมาก นั่นแหละ ก็ผมก็เลยใช้แบบไอพ่นไปอะมันก็เลยง่ายกว่าไง แต่ทุกคนก็ต้องคงมีตังค์อยู่แล้วเพราะว่า ไม่กี่รอบมันก็ได้แล้วอ่ะเห็นไหม ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาจับปลาให้ดูหลายๆตัวโอ้โหแป๊บเดียว5 นาทีแล้วเนี่ย ทำไมเร็วจัง แต่4 นาที5 นาทีก็เร็วนะ คือวันนี้เพลินอะเพลิน <laughs> น้องปลาน้องปลา วันนี้ขอลง2คลิปไปเลยนะ เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร ชึบไปโยนไป ไหนอยู่ไหน เฮ้ยลืมบอกไปเลย อุ้ย ปลาตัวนั้นมันช่วยเพื่อนนี่ อ่ะก็คือ ทุกคนจับปลาตัวนั้นได้ปะที่มันเป็นเหมือนเนี่ย นี่ตัวเนี้ย ที่มันเมื่อวานอะที่มันเป็น มันเป็นแบบนั้นแหละเดี๋ยว ไม่รู้จะตัดต่อได้หรือเปล่า เนี่ยตอนเราราคาเยอะมากตอนนั้นอะ เจอใต้น้ำอะตอนนั้นแต่ตัวนี้หาง่ายๆก็คือตอนคืน แต่ผมไม่ชอบตอนคืนผมไม่มีไฟใช้ ไม่มีไฟอะ โอเค เดี๋ยวจะจับปลามาสักตัวหนึ่ง แต่ถ้าปลา แนะนำนะ ถ้าใครเจอปลาแบบ อย่างเช่นปลาตัวเล็กๆ10,000เงี้ยไม่ต้องโยนเพราะว่าเก็บไว้มันเป็นอันนี้ได้ เนี่ย เป็นแบบพวก อย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยสีแดงเนี่ยสีแดงไม่ต้องไปทิ้ง แต่ถ้ามันโดนกินไปแล้วครึ่งนึงเอาทิ้งเถอะ มัน นี่เห็นปะ ราคาเยอะมาก เท่าเนี่ย เท่าอะไรอะเกือบเท่าปีรัญญาแค่นี้เอาพูดง่ายๆ ก็คือใครที่แบบอยากเอาง่ายกว่านะก็จับปลาสีแดงก็ได้แต่มันก็อยู่ตามแบบบกๆอะไรเงี้ย บกอะไร แต่มันก็บางทีมันก็ใต้น้ำแหละ ทุกคนลองดูเรดาร์ข้างบนก็ได้นะจะเห็นอะไรเยอะเลยเนี่ยเห็นปะปลา เฮ้ย เนี่ยตัวนี้มันช่วยเพื่อนตลอดเลย คือทุกวันนี้แบบ คืออยากจะจับมันมามากเลย แต่ก็จับได้แล้วนะ รอบหนึ่ง มาเฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวสีแดงอ้วนๆนะ มันจะเรียกอะไรอะ โอเคนั่นไง ไม่เป็นไรเราจะใช้สูตรที่เราทำไว้ อ่ะ แต่ถ้า คนที่มีงบนะจะใช้อ่ะก็ ต้องมีนี้ อันที่แนะนำไปเมื่อวานเนี่ย นั่นแหละ นี่นะ เนี่ยอันกลมๆอ่ะ เพราะว่าปลาตัวเล็กจะได้ไม่กินด้วยไง เอา เบลอเบลอเต็มเบลอ เราเบลอเราเบลอ <laughs> อ่ะ ซื้อไป ดูปุดปุด ไปใต้น้ำเลยใต้น้ำ ลึกหน่อยลึกหน่อย ทุกคนก็จะเห็นปลาสักตัวหนึ่ง นี่ปิรันย่าจะมีแสง เนี่ยง่ายๆทุกคน ท่าเนี้ยง่ายๆง่ายๆเจอแป๊บเดียวเห็นปะ แต่ตัวนี้มันก็อยู่บกนะ โอ้ง่ายๆ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะกดอยู่ดึงอยู่ ไป อ้าว ดึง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  นี่นะ อ่ะมาตัวที่2ทุกคนเห็นปะแป๊บเดียวก็เยอะแล้วนะ ก็แนะนำอันนี้คือแนะนำจริงคนที่มีเรือหรือว่าเบ็ดที่ดีไม่หรอก คนที่มีเรือก็ทำได้แหละแต่มันยากหน่อยคนที่ไม่มีเรือ ไป เนี่ยดูเฟซดิให้จับฉลาม ทุกคน <laughs> ใครจะไปจับได้จับยากฉลามเนี่ย แต่ก็ นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> โอเคขอสักตัวสีแดงสักตัวหนึ่งเนี่ยตัวสีแดงหาง่ายนะ เงินเยอะด้วยตอนนั้นคือจับมาก็ไม่รู้ไงว่ามันเงินเยอะอะไรขนาดเนี้ย ลูกของมัน เพื่อนมันได้เงินมา อีกแล้วอ่ะมาเลย นี่มาแล้ว หนึ่ง โอเค โยนลงน้ำสักหนึ่งรอบไป ฟืบปล่อยไปแล้ว ปล่อยเลยทุกคนคือปล่อยเมาส์หมดเลยอะ รอให้มันแบบตอนลึกตอนลึกๆหน่อย ทำงาน มอยตัว3.3จุดนะ ตัวจุดนะ เนี่ยตัวเรืองแสงเนี่ยทุกคน เห็นปะ เรืองแสงเรืองแสงเนี่ย คือตัวนี้จะหาง่ายอยู่แต่ปิรันย่าหาง่ายกว่าแต่มันจะแบบยากหน่อย คือต้องลึกกว่านี้แต่ตัวนี้ก็หาง่ายเพราะว่า อย่างแรกเลยมันจะเป็นแสงไง แล้วมองเรดาร์มันง่ายด้วย เดี๋ยวเนี่ยถ้าตัวนี้เนี่ยตัวสีแดงเห็นแล้วทุกคนเห็นไหม อุ๊ย ชึบไปโยนไป กินตัวอะไรอะ มานี่เร็ว ชึบ โอเค 62 นาทีแล้ว โอเคนี่ก็เป็นปลาตัวนี้มาแล้วนะ อ่ะ คลิปหน้าทำนี่นะ Friday Night Funkin' ใน Roblox Funkin' Friday map อะ map ชื่อ Funkin' Friday เดี๋ยวพาเล่นเดี๋ยวเล่นให้ดู คลิปหน้าโอ๊ยตัวอะไรอะเมื่อดีแล้ว เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราอาจจะได้ปลาแบบเนี่ยราคาเยอะเงี้ย อย่างตัวนี้ ไม่รู้เลยราคายังไม่เคยได้ แต่ก็จะได้รู้ราคามัน ข้อดี เนี่ยข้อดี ถ้าราคาหมื่นขอรับ โอ้เป็นอะไรนะ8,000เอาดีไปนะ ไม่อะ <laughs> มันถึงหมื่น ถึงหมื่นขอรับ ถ้าถึงหมื่นขอรับ ทุกคนระวังปลาที่มันเป็นจุดๆดำๆอะ แม่ จุดๆไม่ใช่จุดๆที่มันเป็นแบบ มีแสงหน่อยอะ นั่นแหละจับไม่ได้ นี่ไม่รู้เลยว่าเราเล่นอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่เอาอะไรอะ เมื่อกี้อาจจะเจอตัวนั้นก็ได้แต่เราหาไม่เจอเนี่ยบางทีมันก็ต้องเสี่ยงหน่อยอะ ถ้าจะจับอะ มวก เก็บได้ไหมไม่ได้ ต้องโยนแรงกว่านี้ใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวดู ทำให้ดู โอเคเราไม่น่ากลัวเลย ไปเลย ไกลเลย จึ๊บ คูแลบ ไม่ถึง โอเคใจแล้วเราไม่ได้เก่งเราก็ไม่ได้เก่งอะ ไปจับมา อย่างทิปก่อนก็จำได้ไหมว่า กว่าจะจับสักตัวนึง เมื่อวานก็คือจับปลาแนวใหญ่แต่รอบนี้ไม่ได้จับปลาแนวใหญ่ทุกตัวแต่ก็จับปลาแนวที่มันราคาเยอะ ก็คือแต่ละคลิปก็แตกต่างกันทำ challenge ไม่เหมือนกัน อย่างคลิปต่อมาเนี่ยจะทำเป็น ทำเป็น Funking Friday map Friday Night Funkin' เนี่ย map อ่ะ ไม่รู้บอกอะ จูนไป จึ๊บ จุ่มน้ำไปแล้ว จุ่มน้ำแล้วทุกคน นั่นน่ะตัวจุดนะนั่นน่ะที่เมาชี้ที่เอาเมาเอาชี้เมาให้ดู นั่นน่ะ ตัวนั้นเนี่ยจะจับ อย่าไปใกล้มันแค่นั้นอย่าให้เบ็ดไปใกล้ เฮ้ยโอ้โหมันน่ากดขึ้นเฮ้ย มาเร็ว มันมีปลาตามมา โอ้โหปลากินไปครึ่งหนึ่ง โอ้โห กินหมดเลย เสียดายเสียดาย ฮุบ ปลาตัวนั้นอะอยากเห็นไหมมันเคยเจอแต่จับไม่ได้เหมือนกัน ก็คืออยู่หมวดหมู่ เนี้ย หมู่เดียวกับฉลาม คือจับไม่ได้เหมือนกันอะจับไม่เป็นไม่รู้ต้องทำไง โอ้โหปลามากินด้วย คลิปนี้ขอยาวหน่อยนะเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรแล้ววันนี้ <laughs> ก็สิ่งเดียวในชีวิตก็คือลงคลิป เล่นเกม นะ แต่ คือเวลาเล่นเกมคนเดียวเงี้ยไม่หรอกเวลาเล่นเกมแบบ ไงเล่นเกมโดยไม่ได้อัดมันแบบไม่ค่อยสนุกอะ ทุกคนบางทีทุกคนก็จะรู้นะ ว่ามันไม่สนุกบางที จริง ตุกตุกตุกกุ๊กกุ๊ก เอามันก็กึ๋ย ไม่เห็นเลยเลย เดี๋ยว เสียตังค์ฟรีไม่ใช่นะ ตอนนี้ไม่เห็นเบ็ดตัวเองเลย เอาคนดิ ปลากินแล้วแน่เลย นั่นไง นั่นไงปลากินแล้ว 3,000 จำได้อยู่ 3,600 ใช่ไหม ใช่ไหม มาทายแล้ว 6,000 แคทฟิต ทุกคนตัวนี้ คือแค่ขอ 9,000 แค่นี้ ตัด 9,000 เนี่ยเห็นปะ ทุกคนระวังด้วยเวลาแบบจะปล่อยจะระวังปล่อยด้วยนะ อันนี้คืออันนี้ตั้งใจเมื่อกี้ตั้งใจ อันเมื่อกี้คือตั้งใจ อันนี้ เอ้ยไม่พูดเลยวะเมื่อกี้ โอเค ทุกคนบางทีก็ต้องระวังเหมือนคลิปเมื่อวานนะ ตุ๊บ จะตัดต่อให้ดู คลิปนี้ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นมาเดี๋ยวจะตัดต่อ ในคลิปนี้จะตัดต่อละ เพราะว่า มาพูดถึงเรื่องที่แบบเนี่ย ที่ อย่างคลิปเมื่อวานเนี้ย นั่นแหละจะพูดถึงเรื่องคลิปเมื่อวานเนี้ยไปด้วย บายบายเพื่อนไหน <laughs> นี่แหละ ปลาก็นะ ถ้าปลาตัวนี้มันน่าจะกิน2รอบแล้วแหละตัวเดิมเนี่ย จับมาเถอะมาตัวนี้ มันต้องการเรานี่ดิ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นเศรษฐีแล้ว ชึบโอ้โห ได้ฝูงปลาแล้วได้ฝูงปลาในการจับ ทิ้ง มาทุกคนเดี๋ยวจะไปจับปลาตัวนั้นกัน สีฟ้าไปเกเห็นอยู่ เรดาร์ตรวจสอบได้อยู่ไปเก หมดแล้ว เฮ้ยหมวกเมื่อกี้ มาจับตัวนี้มา คือเมื่อคืนก็จับแบบเยอะเลยนะอุ้ย20 นาทีแล้วนะคลิป งั้นจะปิดคลิปแล้ว จะไปขายก่อน จับตัวสัก2,000มา ก็70,000ขอหน่อยตัวนี้ ขอหน่อยมา โอเคคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะก็ ขอกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์นี้ กดให้ด้วย เพิ่งทำช่องใหม่แล้วก็เหนื่อยพวกนี้ นั่นแหละนะ ก็จะจบคลิปแล้ว นึงขายก่อน โอเค ก็ ขอไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ